สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนบ่ายๆนะครับ บ่ายนี้ครับพี่จ่าปทุมราชนะครับอยู่คอกงัวป้าเดงครับสวัสดีครับป้าเดงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อากาศนี่ร้อนแห้งครับพี่น้องครับ very hot เลย <laughs> อยู่บ้านห้วยงูเหลือมครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับมื้อนี้สิแบ่งปันงัวสามโตเนาะป้าเดงเนาะ
จ้า
สิไปแบบเร็วๆเด้อพี่น้องอากาศร้อนหลายนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเครื่องทายมันบ่บันทึกนะครับมีลูกสาวของ เค เอฟ หกแปด ต่อหน้าพี่น้องมาฝากพี่น้องครับงามๆเลยเนาะป้าเนาะ
จ้า
นะครับสามโตครับมื้อนี้ครับเดี๋ยวเบิ่งเริ่มจาก โคมก่อนนะครับนี่ลูกสาว เค เอฟ หกแปด ครับพี่น้องครับ อยู่กับป้าเดงคือเก่าง่วงงามๆมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่าครับเดี๋ยวเบิ่งง่วงน้ำกันเลยนะครับโคมแรกครับเป็นง่วแม่ลูกลูกตัวแม่ครับลูกสาวของ เค เอฟ หกแปด ครับเจ้ากาลิตครับหน้าหนาอ้วนๆเลยนะครับ โคมแรกครับป้าเดงเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
หกหมื่นแปดพันค่ะ
อ่าหกหมื่นแปดพันครับได้ลูกสาวของ เค เอฟ หกแปด ไปครับไว้จักเดือนนะครับลูกเพิ่น
ห้าเดือนกว่านี่แหละค่ะ
ห้าเดือนกว่านะครับใบหลอดหายเนาะป่าเนาะ
จ้า
นะครับตัวใหญ่เด้อพี่น้องลูกสาว เค เอฟ หกแปด ครับพี่น้องนี่แม่สูงนะครับป่าครับ
ร้อยห้าสิบอยู่ค่ะ
ร้อยห้าสิบบวกลบครับลูกใดครับยืนอยู่
ลูก ลูกแรกค่ะนี่
ง้อลูกแรกเลย
แม่นค่ะ
ง้อลูกแรกครับแม่ผสมละไป
ยังค่ะเพิ่นขึ้นแล้วมันสมบ่ทันค่ะ
ขึ้นแล้วผสมบ่ทัน
จ้า
นะครับยังท้องว่างอยู่หกหมื่นแปดพันครับส่งฟรีจะกิโลครับป้า
ร้อยกิโลคือเก่าค่ะ
ร้อยกิโลลูกเพิ่นงามแห้งเด้อพี่น้องอ้วนมันหมูเลยเนาะ
จ้า
นี่ครับลูกสาว เค เอฟ หกแปด ครับเจ้ากาลิตครับพี่น้องอ้วนๆ ใส่คุ้มไหวเขายังมันเห็ดครับจมูกมันในแท่งนัง
จ้า
นะครับเนื้อหนังดี หนานะครับขวัญจับอยู่หมองนางครับ โอ้ยถ่ายเพิ่นเพจดำพ่วงหางดำอ้วนมันหมู นะครับกินนมอยู่เนาะ
จ้า ยังกินนมอยู่
ยังกินนมแม่อยู่ นะครับงวดลูกแรกครับหกหมื่นแปดพันครับไปแบบเร็วๆนะครับ ลมมาแตะใส่ระบาดเนี่ย เพจดำพ่วงหางดำแม่เพิ่นนมสีเต้าเนาะป่าเนาะ
จ้า
นะครับเพิ่นก็ยังขาดน้ำเลี้ยงอยู่เพราะลูกเพิ่นกินนมนานสิกินนมอีกแล้ว
แม่น
ใหญ่แต่ยังไม่ให้ลูกออกอยู่
แพงลูก
แพงลูกอ๋อ
แม่น
ลูกเพิ่นคือพ่ออ้วน
แพง
<laughs> นอกพี่น้องตะนอบักใหญ่นึงครับ ล่มแรงมาแล้ว หกหมื่นแปดครับค่าทุกค่าถอนประกันให้สิบห้าหมื่นนะป่าเนาะ
จ้า สิบห้ามื้อ
ส่งฟรีกะร้อยกิโล ลูกสาว เค เอฟ หกแปด นะครับมันจะขึ้นอีกแล้วบ่ นี่ครับลูกเพิ่นมากวนแม่ซะด้วยนี่ สนใจโทรมานะครับ นี่ลูกสาวเพิ่น อ่ะต่อไปครับเบิ้งแม่เพิ่น เป็นบรามันลูกผสมนะครับเนาะ
จ้า
อ่ะนี่ครับเบิ้งหน้าตา คลิปหูดำครับจมูกสีดำนะครับมีข้อไล่ตามภาพ นะครับให้ลูกงามพอสมควร นี่ครับเบิ้งหน้าตาเพิ่น นะครับก็ยังขาดน้ำเลี้ยงยังจอยอยู่นะครับ ขึ้นแล้วแต่ว่ายังบ่ทันผสมนะครับ เบิ่งทำการโคมนี่ อ่ะกีบเล็บขอเท่านะครับ เพิ่นฮ้อนแดดฮ้อนหลายเพิ่นว่า เฮ็ดอิหยังกันละทางพุ่น เกาให้กันบ่
แม่น
อ้วนแห้งเด้อพี่น้อง
จ้ะ
อ่ะเพศดำพ่วงหางดำลูกสาวเพิ่นครับอ้อมหลังเบิ่งฝุ่น ลำโตยาวอันลาด บู๊เนื้อหนัง สุดยอด นี่ครับเอาเบิ่ง หกหมื่นแปดพันครับ สนใจโทรมาหาป้าแดงได้นะครับได้ลูกสาว เค เอฟ หกแปด ไปไว้อ่าห้าเดือนกว่าเนาะป้าเนาะ
จ้ะ
สุดยอด นะครับลำโตยาวหนังหนาดีอ่างลึกดีครับเนื้อหนังสุดยอดเลยอ้วนแห้ง ขนาดแม่เพิ่นจอยเพิ่นยังอ้วนอยู่ นี่ครับ แม่เพิ่นกะขึ้นแล้วแต่ว่ายังบ่ทันผสม เบิ่งนะครับอากาศมันร้อนหลายพี่น้อง ง่วงก็อยากแต่เขาแต่หุ่ม <laughs> คนก็ยังร้อน
คนก็ฮ้อน
คนก็ว่าสิเป็นลมแล้วคนก็ได้
แม่น
นี่ครับ อ้วนแห้งพี่น้อง โอ้ยหมู <laughs> อ่ะสนใจโทรมาครับโคมแรก หกหมื่นแปดพันนะครับ งัวแม่ลูกลูกตัวแม่ลูกสาวของ เค เอฟ หกแปด ที่เขาหุ้มขามแล้ววะ
สิเข้าแต่ห่มร้อน
อ่ะเบิ่งจักหน่อย
ให้เพิ่นเบิ่งในโลก
สุดจวดเบิ่งใกล้ๆนี่ตันจูรูเลย นี่ครับหนังเงินจนเลย อ่ะแข้งขาใหญ่ๆครับลูกสาว เค เอฟ หกแปด ครับ หกหมื่นแปดพันครับ โทรมาต่อเลยพี่น้องเออโทรมาต่อเลยครับป้าแดง นะครับ ห้าเดือนกว่าๆโตใหญ่ซ้ำนี่สุดยอดแล้ว ต่อไปครับป้าแดงเบิงชุดที่สองครับป้าบัดนี้ครับ ตัวที่สองครับพี่น้องครับเป็นบรามันลูกผสมนะครับสีแดงๆนะครับผสมเจ้าพริกแดงไว้แล้วหนึ่งเดือนนะครับป้าแดงเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นห้าค่ะ
สี่หมื่นห้าพันครับพี่น้องครับต่อรองได้ครับถ่ายสูงอะไรครับป้า
จ้า ร้อยสามสิบแปดค่ะ
ร้อยสามสิบแปดครับพี่น้องโอ้หนังหนาแห้งนะครับอ่างลึกๆนะครับเป็นบรามันลูกผสม ผสมเจ้าพริกแดงนะครับผสมเจ้าพริกแดง นี่ครับได้หนึ่งเดือนแล้ววันที่ผสมครับสิบเจ็ดมีนาหกหกครับกำหนดคลอดสามสิบธันวาหกหกครับมีใบมีหลอด นะครับผ่านมาเดือนหนึ่งกับว่ามีอาการยังบ่ป่ะ
จ้า
ว่ามีอาการยังเลย นี่ครับขีบหูดำครับจมูกสีดำ นะครับปฉีกบแวงครับนิสัยเชื่อง สี่หมื่นห้าพันครับ นี่ครับคาทุกคาทอนประแดงประกันให้แล้วป่ะเนาะ
จ้า
อาทิตย์ไปได้เร็วนะครับพี่น้องครับอากาศร้อนไหล ร้อนอีหลี <laughs> โอ้พี่น้องบามันลูกผสมไทยใหญ่ครับ สูงร้อยสามสิบแปดบวกลบลูกกระติดกับลูกได้ท้องครับป่ะครับลูกซองบ่
ลูกสองค่ะในท้อง
มีลูกกันหนึ่งตัวเป็นบ่
แม่นค่ะ
ขวัญจับจุหมองนั่งทับเรียมโตดีครับลึกดีงว่าตัวนี้ นี่ครับ น้ำลางครับพี่น้องอ่ะกีบเล็บขอเท่านะครับ นมสีเต่าเนาะป่าเนาะ
จ้ะ
ผ่านการมีลูกหนึ่งโต กวันจับอยู่หม่องนางทับเพศดำดำแห้ง ดำปึดเลย นะครับดำสนิทพ่วงหางดำ นมสีเต่าอ่าพี่จ้าเห็นอยู่ติงบางสาย
แม่นบ่
<laughs> มีติงติงหนึ่งติงติงหนึ่งเอาเบิ่งน้ำกัน
จ้ะ บ่ใหญ่
โค่นหาง นี่ครับ สี่หมื่นห้า ห้องต่อรองได้
จ้ะราคาห้องซื่อๆ
ห้องก็ซื้อเออเอาโทษต่อเอาพี่น้อง เชื่องเชื่องจังสี่ นะครับ ติดกับลูกที่สองในท้องครับค่าทุกข์ทอนประแดงประกันให้ครับส่งฟรี
จ้ะ
ร้อยกว่ากิโล <laughs> ร้อยกิโลพออ่ะสมเจ้าพริกแดงนะครับ นี่ครับสมอยู่กับประแดงสมอยู่กับประแดงนี่แหละพี่น้องนี่ครับ
แม่น
สมอยู่กับประแดงนี่แหละผสมให้ นี่ครับหนังหนาดีเนาะป่าเนาะ
จ้ะ
สีแดงงามดี อ่ะ ค่าทุกข์ทอนประกันให้ครับ สนใจโทรมาหาป้าแดงได้นะครับมือนี้มีมาฝากพี่น้องสามตัวนะครับพี่จ้าไปแบบเร็วๆนะครับอากาศห่อนไลน์นะครับเดี๋ยวมันมาบันทึกให้ นะครับเฟซบุ๊กอะสมยงแก้วมาลาครับสนใจตัวใดก็โทรหาป้าแดงได้อยู่บ้านห้วยงูเหลือมตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ อยู่แถวๆหน้าวัดเนาะป่าเนาะ
จ้ะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ฝนสิมาแล้วพี่น้องเอ้ยฟ้าห้องมาแล้ว <laughs> ขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับป้าแดงครับ
จ้าสวัสดีค่ะ